สวนไดโนเสาร์ที่เหมือนจริงที่สุดอยู่แค่พัทยานี่เองใครมีเด็กๆต้องมาให้ได้เลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ตัวอาวิอายุ
เย้ วันนี้เรามาผจญภัยในโลกไดโนเสาร์กันที่สวนอะไรนะ
ไดโนเสา
สวนไดโนเสาร์พัทยา
ร์
เย้
นี่ รู้สึกไปกันด้วย
อ่าไปดูกันเลย
บ๊ายบาย
สำหรับบัตรที่นี่นะครับผู้ใหญ่ราคาสองร้อยบาทเด็ก เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนหนึ่งร้อยบาทและบัตรของเด็กจะแถมตั๋วนั่งไดโนเสาร์มาให้ด้วยหนึ่งใบครับ
โอ้ยมีเสียงด้วยวันนี้ นี่มีเสียง
หนูอยากเข้ามา
<laughs> เมื่อเข้ามานะครับทุกคนก็จะได้เจอไดโนเสาร์ตัวนี้ข้อเสียของมันก็คือมันชอบแกล้งให้เด็กๆกลัวครับขนาดน้อง IU นะครับที่ชอบและจำชื่อไดโนเสาร์ได้เยอะมากๆยังกลัวเลยและลูกของเพื่อนผมนะครับก็หลอนจนต้องกลับบ้านไปก่อนเลยเพราะว่ากลัวผมคิดว่าส่วนนี้ทางไดโนพาร์คนะควรจะปรับปรุงเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโซนรถไดโนเสาร์ในร่มเราสามารถเลือกนั่งได้มีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยจนถึงสามร้อยบาทนะครับโดยเฉพาะไทรเซราทอปเนี่ยจะสามร้อยบาทเวลาในการวิ่งก็อยู่ประมาณสักสามนาทีรถแต่ละคันไม่มีความแตกต่างใดๆครับเพียงแค่ไทรเซราทอปมันฮิตเท่านั้นเอง
มาหาป๊าป๊าบ๊ายบาย
ตกใจว่าข้างหน้าอายุคือตัวอะไร
โอ้ตัวอะไร
เมื่อกี้อายุสี่ก็สีเวก
อันนั้นคืออะไร
เป็นไดโนไรเดอร์ที่เราได้บัตรมาของเด็ก
บัตรฟรีเหรอ
ใช่บัตรฟรีร้อยหนึ่ง
โอเค
มามาขึ้นอันนั้น
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาขึ้น
เดี๋ยวไปดู
บาย
อายุ
ตัวนี้
อายุอยากขึ้นตัวไหนคะ
ตัวนี้เหมือนบลูเลยอะเวโรซีใช่ไหม
เอออายุอยากขึ้นตัวไหนคะ
เหมือนบลูเลยอะ อายุอยากขึ้นตัวไหนคะ
หลอดขึ้นไทยสถาค่ะ
ไทรเซราทอปค่ะได้เลยค่ะ จับไว้แน่นๆนะ
ขึ้นตัวอะไร
ว้า ชอบค่ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนไดโนเสาร์ขี่ให้น้องๆได้มาขี่กันซึ่งสามารถขี่ได้คนละรอบจากบัตรฟรีที่เราได้มาตั้งแต่ตอนแรกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากขี่หลายตัวนะครับก็สามารถซื้อได้ตัวละร้อยนะครับผม
จะไปกดสาวะ
อยากขึ้นสเตโกซอรัส ตัวนี้ขึ้นไม่ได้ค่ะแค่ขยับให้ดูอายุไปดูหน้าสิลูกตัวนี้สมองเท่าลูกกอล์ฟเลยลูกกอล์ฟลูกเล็กๆที่ป๊าป๊าไปตีอ่ะลูกกอล์ฟอ่ะมันมีเดือยอยู่ข้างหลัง เพื่อระบายความร้อน โอ้ กำลังกินใบไม้อยู่ข้างบนนู คอยาวเท่ายูหรือเปล่านะ <laughs> ตัวเล็กพันธุ์อะไรคะเนี่ย เหมือนจะเป็นอะแพโทซอรัสนะ สี่ขาเท่ากันไทรเซราทอปสามเขาขนาดใหญ่ ดูสิมันมีสามเขาเห็นไหมครับ เป็นไดโนเสาร์กินพืชเหมือนกันเลย มันมีมงกุฎด้วยนะ ดูสิไทรแรโนซอรัสเร็กไดโนเสาร์กินเนื้อ ไทรเซราทอปกำลังกินพืช
มันกินหญ้าอยู่เลยใช่ไหม สำหรับไดโนเสาร์ที่นี่นะครับจากที่ผมไปเที่ยวมาหลาย ๆ ที่เนี่ยผมคิดว่าไดโนเสาร์ที่เนี่ยเหมือนจริงมาก ๆ เลย เพราะว่าทุกตัวเนี่ยจะไม่ใช่ปูนปั้น จะมีผิวหนังเหมือนเป็นพลาสติกหรือเป็นหนังหรือเป็นยางอะไรสักอย่างเนี่ยครับและมีหลายตัวมาก ๆ ครับที่สามารถขยับตัวได้ทำให้น้อง IU เนี่ยตื่นเต้นมาก ๆ นะครับเพราะว่าน้อง IU เนี่ยชอบไดโนเสาร์อย่างมากเลยนะครับ
มาดูกันนะวะ
ใช่
น้ำมูหนู
<laughs> มันจะงับมือหนูไหม สเตโกจะเป็นใบเหมือนใบบัวใบแหลมๆใบเหมือนใบโพอ่ะ
ไข่มดแดงเต็ม
แต่ตัวนี้จะเป็นครีบวู้ เห็นแบริโอนิกไหม อันนั้นไม่ใช่บากิโอป่ะหรืออันนั้นแพโทโมเหรอ ไม่เคยได้ยินชื่อเลย ซัตโมซอรัส แต่มันมีหลายพันธุ์มาก ชัดโมซอรัส
คอสโมเซราทอป
อ่ะดูหัวเหมือนใบไม้เลยมงกุฎมันเหมือนใบไม้ข้างบนเลยเห็นไหมคะ <laughs> เหมือนมีใบไม้เกาะ อายุชอบไหมคะ ชอบค่ะ <laughs> จะจับ
อายุไม่ได้หรอกนะ มันดอง
มาที่นี่สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ชอบไหมคะ
ค่ะ
เจอไดโนเสาร์อะไรบ้างคะ
เตออภาทศวรรษกับบาเดียวสวัสดิ์ค่ะ
ที่นี่ก็จะมี mini zoo ด้วยนะ ให้เด็กๆไปสนุกกับการให้อาหารสัตว์ ราคาที่นี่ก็ถูกมากครับ แค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ก็จะมีกิจกรรมอื่นๆร่วมด้วยนะครับ เช่น การให้เด็กๆไปหาฟอสซิลอะไรประมาณนี้ครับ
ตัวอะไรคะ
มา
แพะ
แพ้มันให้อายุจับด้วย จับมันเลอะนมเลย
น่ารักไหม
น่ารัก
สนุกไหมคะ
ค่ะ
ให้อะไรเนี่ย
ให้หมูเหมือนตอนที่อายุเด็กๆอายุก็เคยกินแบบหมูเหมือนนี้เหมือนกัน
ตัวอะไรคะ
เด็ก
ทำอะไรคะ
ไปหาอาหารปลาค่ะ เต่าก็เต็มเต่าด้วยนี่
ตัวอะไรคะ ไหนพูดใหม่ข้างหน้านี่ตัวอะไรนะ
มาที่เราสวัสดี
เด ค่ะอยู่ในร่ม
มาไม่สามตัวเลยอ่ะ
ที่นี่จะมีโซนไดโนเสาร์ระดับอนุบาลด้วยนะครับสำหรับเด็กคนไหนนะครับที่กลัวไดโนเสาร์ตัวใหญ่ก็สามารถมาเดินดูตรงนี้ได้เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นโซนที่มีแต่ลูกไดโนเสาร์เท่านั้นเลยนะครับตรงนี้เด็กๆก็จะชอบนะครับเพราะว่ามันดูเป็นตัวน่ารักดีนะครับ
ไอยูบอกสเตโกซอรัสแต่ว่าอุ้มบอกไม่ใช่
ฮาราซาโลโลฟัส
เอาไปถ่ายรูปกับพาราซอรัส มาล่าซอรัส
เหมือนตัวเมื่อกี้นี่เลย
ก็อันนี้เป็นลูกไง
ไหนแม่
แม่ตัวใหญ่ที่ยูถ่ายรูปด้วยเมื่อกี้ไงแม่พาราซอลูโลฟัส
แล้วก็ดูไปเลยตัวนั้นแม่เหรอตัวนั้นดูเหรอ
นู้นนู่นตัวนู้นแม่ค่ะ
และจากที่ผมศึกษามานะครับเพราะว่าที่เนี่ยเขามีการศึกษาข้อมูลของไดโนเสาร์มาอย่างดีนะแล้วก็สามารถทำออกมาได้อย่างถูกต้องและดูเหมือนจริงมากๆเลยครับผมเชื่อว่าที่นี่มีหลายพันธุ์มากๆนะครับที่คุณยังไม่รู้มาก่อนเพราะปกติแล้วนะครับไดโนเสาร์ที่ดังๆจะอยู่ในยุคของครีเทเชียสและก็ยุคของจูราสสิกนะครับแต่ยังมียุคอื่นๆนะครับที่มีไดโนเสาร์มากมายดังนั้นถ้าเกิดว่าเด็กๆนะครับชอบไดโนเสาร์มากๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าที่เนี่ยเหมาะมากๆเลยครับ
แทรกเตอร์
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อะไรก็เล่นไปแล้วเดี๋ยวรออายุก่อนมานั่งพร้อมกันไอติมขี่ไดโนเสาร์ไหมครับไอติมน่ะ
น้องอยากขี่เปล่า
ขี่ไหมพันขี่ไปรอบ
ไปขี่ไดโนเสาร์กันไหมคะ
ได้ขี่หรือยัง
อุ้มได้ไหมเนี่ยอุ้มได้ไหมคะ
อุ้มได้ไหมคะ
อุ้มได้ไหมคะ
ขอให้ชินก่อนนะคะ
หายหายหรือยังน้องอายุหายยัง
หายยังคะ
ไปแล้ว
อืมหายแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไม่ยิ้มกับ